History Development Stingray Light Tank ถูกพัฒนาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยบริษัท Cadillac Gage Textron ของสหรัฐอเมริกา จุดประสงค์หลักคือการสร้างรถถังเบาที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในภูมิประเทศที่ซับซ้อน และที่สำคัญคือออกแบบมาให้ตอบสนองความต้องการของกองทัพบกไทยโดยตรง กองทัพไทยมองหารถถังรุ่นใหม่เพื่อทดแทนรถถังเก่าที่ใช้งานมานานและสหรัฐอเมริกาก็เล็งเห็นว่าโครงการนี้สามารถกลายเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกสำหรับประเทศพันธมิตรได้ผลลัพธ์ก็คือ Stingray Light Tank ซึ่งถูกผลิตขึ้นกว่า หนึ่งร้อย คัน และทั้งหมดถูกส่งตรงมายังประเทศไทย Specifications firepower แม้จะเป็นรถถังเบาแต่ Stingray ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบ เอ็ม หกสิบแปด เอ หนึ่ง ซึ่งเป็นมาตรฐานเนโตที่ใช้กันอย่างแพร่หลายสามารถยิงกระสุนจากเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้ ระบบควบคุมการยิง Fire Control System มีการติดตั้งกล้องเล็งและระบบคำนวณวิถีกระสุนที่ทันสมัยสำหรับยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำในระยะกว่า สองพัน เมตร Specifications Engine Mobility Stingray ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Detroit Diesel แปด วี เก้าสิบสอง ตากำลัง ห้าร้อยสามสิบห้า แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลราว สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ด้วยระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar ทำให้สามารถวิ่งผ่านพื้นที่ขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพตอบโจทย์ภูมิประเทศแบบป่าเขา และพื้นที่ลุ่มน้ำในประเทศไทย Armor Protection แม้ว่า Stingray จะมีน้ำหนักเบาแต่เกราะถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันกระสุนปืนกล และสะเก็ดระเบิดระบบเสริมเกราะสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ จุดแข็งของมันไม่ได้อยู่ที่การรับแรงโจมตีจากรถถังหลัก แต่เป็นการเคลื่อนไหวเร็ว และการโจมตีเชิงรุกในสนามรบ เทคโนโลยี crew Stingray ใช้ลูกเรือสี่นายได้แก่ผู้บังคับการรถ พลยิง พลบรรจุกระสุนและพลขับห้องบังคับการภายในมีการจัดเรียงอย่างเรียบง่าย แต่ตอบสนองต่อการปฏิบัติการได้รวดเร็ว เทคโนโลยีที่โดดเด่นคือระบบควบคุมการยิงที่สามารถทำงานร่วมกับปืนหลักได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย Thailand Service History Stingray Light Tank เข้าประจำการในกองทัพบกไทยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จำนวนรวมกว่า หนึ่งร้อยหก คันรถถังรุ่นนี้ถูกใช้ในภารกิจฝึกซ้อมและการลาดตระเวนเชิงยุทธวิธีมากกว่าการรบจริง กองทัพไทยถือว่า Stingray เป็นรถถังเฉพาะกิจที่เหมาะสมกับภูมิประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่ที่รถถังหลักขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ Comparison with other tanks. เมื่อเทียบกับรถถังหลักอย่าง เอ็ม หกสิบ เอ สาม หรือ วี ที สี่ ของจีน Stingray ถือว่ามีขนาดเล็กกว่าและเกราะบางกว่าแต่ข้อได้เปรียบคือความเร็วและความยืดหยุ่น การมี Stingray ทำให้กองทัพไทยมีตัวเลือกที่หลากหลายในการวางกำลังไม่จำเป็นต้องพึ่งรถถังหนักเพียงอย่างเดียว Global Importance สิ่งที่น่าสนใจคือประเทศไทยเป็นผู้ใช้เพียงประเทศเดียวของโลกที่มี Stingray Light Tank ทั้งหมด ซึ่งทำให้รถถังรุ่นนี้กลายเป็นสัญลักษณ์เฉพาะของกองทัพไทย แม้ Stingray จะไม่ถูกผลิตต่อหรือส่งออกไปยังประเทศอื่น แต่ก็ยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์การออกแบบรถถังของโลกในฐานะ รถถังเบาที่สร้างมาเพื่อประเทศไทยโดยเฉพาะ Summary Call to Action สรุปแล้ว Stingray Light Tank อาจไม่ใช่รถถังที่ทรงพลังที่สุดแต่เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญที่บอกเล่าเรื่องราวความร่วมมือระหว่างไทย และสหรัฐอเมริกา และยังคงเป็นส่วนหนึ่งของกำลังรบไทยมานานกว่า สาม ทศวรรษ แล้วคุณล่ะคิดว่า Stingray Light Tank ควรถูกอัปเกรดต่อไปหรือควรถูกปลดประจำการเพื่อแทนที่ด้วยรถถังหลักรุ่นใหม่ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างและอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามอาวุธใหม่ๆในคลิปต่อไป คุณเคยรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ยังคงใช้ Stingray Light Tank รถถังเบาที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อกองทัพไทย รถถังคันนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ทางทหารแต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกา และประเทศไทยที่ยาวนานกว่าหลายทศวรรษ